อ้าย หมอ ข้อยอยากฮู้จักหมอความกับหมอรักษาคนป่วยแตกต่างกันแบบใด ข้อยอยากฮู้จัก
อยากฮู้จักแบบพี่ซะ เอาน้ำมากินก่อนไหม สบายใจสิเว้าให้ฟัง น้ำเย็น น้ำเย็นแก้ว เอาน้ำเย็นนะ เย็น น้ำเย็น จะถามแนวใดก่อนนะ ถามมาแนวใดก็
หมอความกับหมอรักษาคนป่วย มันแตกต่างกัน ข้อยอยากฮู้จักว่ามันแตกต่างกันแบบใด
อ้าว หมอรักษาคนป่วย เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์เนี่ย เขาก็มีครบทุกอย่างนะ สเตโตสโคป เขาฟังการเต้นของหัวใจ เครื่องมือการแพทย์หยังเขาก็ มันก็มีครบทุกอย่างหั้นแหละ อันหมอตามโรงพยาบาลเนี่ย รักษาคนป่วยฮะ แต่ว่าหมอความนี่หั่น มันบ่มีเครื่องมือคือหมอรักษาคนป่วยตามโรงพยาบาล เพราะฉะนั้น ระหว่างหมอความกับหมอรักษาคนป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยครับ เอาสมมุติว่า เจ้าเฮ็ดหยังผิดมาแบบนี้หั่น ถ้าเป็นหมอความนะ ถ้าเป็นหมอรักษาคนป่วย เจ้าบ่ต้องไปบอกรายละเอียดเขา เขามีเครื่องมือครบ เขาฟังการเต้นหัวใจ ตรวจเลือด มีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่าง แต่ถ้าหมอความนี่หั่น เจ้าสิบ่บอกความจริงเขานี่ เขาสิเยียวยารักษาบ่ถืก คนหยังก็อย่าที่ว่า คือว่าคนป่วย ถือว่าเป็นผู้ป่วยหั่นล่ะไป จึงได้มาหาหมอความ เพราะฉะนั้น แต่จริงๆ แล้วฮะ ตามหลักนี่หั่น คนที่มีสิทธิ์ว่าความได้ แม่นบ่ หนึ่งก็คือตัวความ ก็คือตัวเจ้าเอง ตัวความก็คือตนเอง แล้วก็มีอัยการ ทหารรัฐธรรมนูญ ทนาย นี่ มีสิทธิ์ว่าความได้ ถ้าเจ้าเก่งพอเจ้าก็ว่าความตนเองได้ หมอ แต่ถ้าเขาป่วย ถือว่าเป็นผู้ป่วยแล้ว ถ้าบ่ต้อง พวกที่ต้องหาต้องคดี ไม่ต้องเป็นผู้ป่วย ก็ต้องไปหาหมอความ ก็คือถ้าพวกทนายแบบนี้นะ ทนาย ไปหาหมอความ การที่ไปหาหมอความเนี่ย หนึ่ง เขาต้อง ว่าง่ายๆ ว่าหมอความเนี่ยเขาสิเป็นปากเป็นเสียงแทนเฮา เป็นตัวเฮาแทน เพราะฉะนั้น เฮาต้องเคารพและให้เกียรติเขาได้ พวกหมอความนี่ฮะ เขามาเป็นปากเป็นเสียงแทนเฮา แก้ต่างแทนเฮา ว่าง่ายๆ ว่าเขาจบกฎหมาย พวกหมอความพวกอย่างนี้ฮะ ถึงแม้ว่าเฮาเป็นตัวความ มีสิทธิ์ว่าความได้ก็ตามกฎหมายก็แม่นอยู่ แต่ว่าหมอความนี่เขาสิแก้ต่างให้เฮาได้ การที่สิไปหาหมอความนี่ หนึ่งละ มันต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาเขา สิผิดหรือสิถูกหยังก็อย่า เฮาต้องเว้าความจริงให้เขาฟัง เข้าใจไหม ถ้าเฮาไปสิตั๋ว บ่เว้าความจริงนี่ เขาสิเยียวยารักษาเฮาบ่ถูก ถ้าเกิดว่า สมมุติว่าเจ้าต้องโทษบัดนี้ คดีนั้นคดีนี้ เจ้าจะไปเก่งเกินทนาย มันบ่ได้ เพราะทนายนี่เขาจบกฎหมาย เขาสิมีวาทศิลป์ของเขา เพราะผู้ที่ถูกกล่าวหานี่ได้ข้อสันนิษฐานตามกฎหมายว่า ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เห็นไหม ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นโรงขึ้นศาลนี่หั่น วิธีการต่อสู้เนี่ยนะ ถ้าเป็นประมวลกฎหมายอาญานี่มันมี 300 กว่ามาตรานี่หั่น มันมีทางหลุดโอ้ มากกว่าครึ่ง เพราะว่าคนระหว่างทนายกับอัยการนี่หั่น เหมือนกับคนชงกาแฟให้ผู้พิพากษาชิม เติมน้ำตาลแน่ นมหน่อย เติมให้ผู้พิพากษาชิม ถ้าเกิดว่า อันอย่างคดี อันนี้เฮาต้องเว้าความจริงเด้ ให้เขาฟังได้ เพราะว่าถ้าเฮาเว้าความจริงบ่ให้หมอความฮู้จัก เขาสิเยียวยารักษาบ่ถูก มันมีหลายอย่างได้ที่แบบใบแพทย์ยังลงความเห็นมาฮะ แต่ว่ามันก็มีทางหลุดได้ มันอย่างอันคดีอยู่เนาะ คดียกอุทาหรณ์ให้ฟังนะ คดีอันข่มขืนกระทำชำเราทวาร <laughs> วันนี้เรามีใบชันสูตรบาดแผลมาว่า บาดแผลได้รับการฉีกขาดที่ทวารนะ ลงความเห็นมาของแพทย์มา วันนี้หลังจากสู้ความไปนะ ถามคนละความมันจบแล้วก็ ข้อสำคัญในจุดนี้ครับ เพราะว่าทนายเขาก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความอยู่แล้ว แต่จริงๆ เนี่ย ไอ้คนที่ทำผิดเนี่ย เขาฮู้จักอยู่ว่าเขาทำผิดจริง ไปข่มขืนกระทำชำเราอะ เรื่องจริงนั้นเป็นแนวนั้น แต่เขาเว้าความจริงให้ทนายฟัง แต่พอทนายอะ ถ้าเกิดว่าเขารักษาผลประโยชน์ เขาก็ทลายน้ำหนักของพยาน เพราะว่าศาลจะเชื่อที่พยานหลักฐานแม่นบ่ อันนี้เห็นเขาเชิญหมอแล้วมาให้การในชั้นศาลนะ แล้วมาสอบในชั้นศาลครับ ทนายก็เลยถามว่า คุณหมอครับ คุณหมอเป็นผู้ที่ลงความเห็นไปในสูตรบาดแผลของแพทย์นี่ใช่ไหมครับ คุณหมอว่า ใช่ครับ แล้วทนายก็เลยถามคุณหมอว่า การที่คนเราท้องผูกมากๆ เนี่ย เป็นไปได้ไหมครับที่ว่าอุจจาระออกมาทำให้ทวารเราฉีกขาดได้ คุณหมอตอบมาแล้ว ว่าอาจจะเป็นได้ครับ ตอบในอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ผู้พิพากษานะ อาจจะ คำว่าอาจจะตรงนี้เห็นไหม กฎหมายมันแค่พยางค์เดียวสามารถพลิกเลยนะ ที่อันนี้ข้อกฎหมาย คำว่าอาจจะเนี่ย คุณหมอเป็นผู้ที่ลงใบชันสูตรบาดแผลแท้ๆ เป็นคนชันสูตรบาดแผลได้รับฉีกขาดที่ทวารหนักนะ <laughs> ยังใช้คำว่าอาจจะ อาจจะเป็นได้ อุจจาระท้องผูกออกมา อุจจาระออกมา อาจจะเป็นได้หั่นละ ผู้พิพากษาบ่ได้นั่งเบิ่ง บ่ได้ไปเบิ่งชันสูตรคือหมอ ผู้พิพากษานั่งอยู่บนบัลลังก์รอพิจารณาตามพยานหลักฐานเอกสารตามที่นั่นมา พอมาซักคุณหมอผู้ที่ชันสูตรยังใช้คำว่าอาจจะ ผลประโยชน์ตกแก่จำเลยได้นี่ <laughs> คนที่ชันสูตรยังใช้คำว่าอาจจะ เห็นบ่เนี่ย ผลประโยชน์ตกแก่จำเลยทันทีเนี่ย เพราะว่าจำเลยได้ข้อสันนิษฐานตามกฎหมายว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ แต่จริงทนายเนี่ยเขารู้จักอยู่แล้วว่าไอ้จำเลยคนนี้มันทำผิดมาจริง แต่นี่คือวาทศิลป์ของทนาย ที่ศึกษาเขาสามารถที่จะแก้ต่างให้ได้ง่ายๆ นี่แหละคือหมอความเนี่ย เฮ็ดให้ บ่แม่นว่าเป็นทนายโจรนั้นอันนี้บ่แม่น เพราะว่ามันอยู่ที่โอกาส มันต้องรู้จักฉวยโอกาสจังหวะหั้นนะ ที่ว่าวาทศิลป์เนาะ อันใดที่มันอันนั้นให้เขาซ่อยได้มันก็ซ่อยนะครับ แต่ว่ากฎหมายมันก็กฎหมายข้อเดียวกัน แต่ว่าเวลาว่าความในชั้นลงชั้นศาล มันก็อยู่ที่วาทศิลป์ เพราะว่าเขา เวลาเขาขึ้นโรงขึ้นศาล เขาบ่ได้มาพิจารณาแบบโซเชียลเด้ <laughs> มันบ่แม่นพิพากษาตามโซเชียล เขาว่าด้วยพยานหลักฐาน กฎหมายว่าด้วยพยานหลักฐานนั่นแหละ นี่แหละเห็นบ่ คำว่าหมอผู้ชันสูตรยังใช้คำว่าอาจจะ ผู้พิพากษาบ่ได้ชันสูตรคือหมอ เพราะศาลเชื่อที่พยานหลักฐาน เชื่อที่อันพยานที่ให้ความเห็น ขนาดชันสูตรยังใช้คำว่าอาจจะเป็นได้ <laughs> อุจจาระออกมาเห็นบ่ฮะ หลุดบ่ จะว่าแบบนี้ฮะ นั่นแหละ นี่แหละคือกฎหมายเห็นบ่ อุจจาระออกมาก็ทวารฉีกขาดได้ แต่ที่จริงอะทนายรู้จักอยู่ว่าลูกความนี่เฮ็ดผิดมา แต่ว่ามีเงินเข้าถึงเด้ อันนี้ฮะ เงินเนี่ยบางทีทนายกับอัยการนี่ครับ เลิกว่าความในชั้นโรงชั้นศาล เขาก็ไปนั่งกินข้าวนำกัน นู่นนี่มันก็ต้องมีอยู่แล้ว แม่นบ่ อันพวกทนายกับนักกฎหมายนำกันนี่ แต่บ่ <laughs> นั่งกินข้าวนำกัน บ่มีนั่นบ่มีนี่ ก็แบบนี้แหละครับ อัยการเขาก็ว่าไปตามหน้าที่เขา แต่ถ้าอยากให้อันจำเลยต้องหานี่ติดคุก อัยการสิถามแนวใด เจ้าฮู้จักบ่ ถามติงคืนนะ ถามคุณหมอว่า ที่คุณหมอบอกว่า ลงความเห็นมาที่ว่า อุจจาระ ท้องผูกมา อุจจาระออกมาอาจจะทำให้ทวารฉีกขาดได้ ถ้าอัยการถามคืนนะ ถ้าอยากให้ติดคุกนะ ถ้าบ่มีนู่นนี่ บ่นั่งกินข้าวกัน ที่ว่าฉีกขาดเนี่ย ฉีกขาดจากข้างนอกหรือข้างใน ถ้าอัยการถามคืนมานี่นะจบ เห็นเนาะ เห็นเนาะ เพราะว่ามันต้องฉีกขาดจากข้างนอก ของใบชันสูตรหลักแผล แต่ที่ทนายถามว่าฉีก ทำให้ทวารฉีกขาด เหตุใดผู้พิพากษาสงสัย นี่คือวาทศิลป์ของทนายในแต่ละคดีที่ว่าสู้กัน นี่ยกตัวอย่างง่ายๆ คดีนะครับ เพราะว่านั้น อันนั้นเนี่ย พวกที่เรียนกฎหมายพวกนี้มันเก่งได๋ มันบ่แม่นว่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเข้าไปหาเขา เขาเป็นปากเป็นเสียงแทนเฮา เฮาต้องอ่อมน้อมถ่อมตัวเข้าไปหาเขาได๋ เป็นปากเป็นเสียงเนี่ย ต้องให้เคารพแล้วก็ให้เกียรติเขาได๋ พวกทนายมันเป็นแนวนั้นได๋นางเอ้ย บางคนนี่หยิ่งผยองนู่นนี่ บ่ฮู้จักซะแล้วเหยียบคุกไปแล้วครึ่งหนึ่ง <laughs> 70-80% ก็เหยียบไปแล้วครึ่งหนึ่ง พวกที่บ่จักนะ ถามว่าทนายหลวง โอเคบ่ มันก็เก่ง เรียนจบมาหากบ่มีประสบการณ์ มันก็สู้คนที่เขามีประสบการณ์บ่ได้แล้ว แม่นบ่เจ้าว่า มันก็เป็นแนวนั้นนะ อันในเรื่องอันข้อกฎหมายต่างๆ มาอันเดียวกัน มันอยู่ที่วาทศิลป์ทนาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าพยานหลายๆ คนนี่ ทนายเก่งๆ วาทศิลป์นี่เก่ง เขาสิทลายน้ำหนักของพยานนะ พยานแต่ละคนมาเขาจะซักให้แตกเลย พยานแต่ละคนนี่ จากที่เว้าจริงนี่เป็นโกหกเลย มันสิเป็นแนวนั้น เอ้ย เบิ่นแขนเบิ่นขา เวลาทนายเขาซักนะ ซักจนว่าความจริงนี่เป็นความเท็จได้หั้นล่ะไป ทนายแต่ละคน เจ้าว่าเก่งบ่เก่งส่ำใดล่ะ ทนาย โอ้ย พวกนี้เขาเก่ง เขาเรียนกฎหมายมาเนาะ วาทศิลป์เขาเก่ง คนทนายมีประสบการณ์แฮ่งเก่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นหลายคนอยู่นะว่า การเข้าหาทนายนี่ไปหยิ่งผยองไปอันนั้นใส่เขา เขาเป็นตัวแทน ตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงแทน เพราะฉะนั้นต้องอ่อมน้อมถ่อมตนแล้วก็ให้เกียรติเขาเด้ แต่ถ้าว่าผิดอีหลีนี่ก็ เขาก็ ว่าง่ายๆ ว่าคันบ่อยากติดคุกก็คือเสียแพงแน่หั้นแหละ <laughs> ถ้าบ่ผิดอีหลีเขาก็ซ่อย ก็ซ่อยเต็มที่คือกัน ถ้าบ่ผิด ถ้าผิดนี่ก็เสียแพง แต่ว่ามันหากมีโอกาสที่จะเกินครึ่งแล้วที่สิหลุดได้ ว่าง่ายๆ ไป เพราะว่าจำเลยนี่สิได้ข้อสันนิษฐานตามกฎหมายนะ ได้ข้อสันนิษฐานว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เพราะตำรวจ อัยการ ศาล ราชทัณฑ์ สี่หน่วยงานเนาะ กระบวนการยุติธรรม ข้อยเคยเว้าไปหลายเทื่อแล้ว เว้าให้ไผฟัง แล้วข้อยยกตัวอย่างอุทาหรณ์นั้น มาตรา 288 289 อะ ที่ว่า พวกโจรผู้ร้ายอะ ใส่มีหนวดบ่ ใส่แว่นดำ ใส่หมวก เนี่ยข้อยเคยเว้าหลายเทื่อแล้ว เพราะอุทาหรณ์ตรงนี้ก็ มันก็เป็นอันข้อคิดที่จะว่าให้หัน หลายๆ คนเนี่ยเขาเข้าใจว่าทนายนี่มันสิ ทางออกก็มีหลายทาง แล้วก็หลักการที่จะต่อสู้มันก็มีหลายทาง ในที่แบบเป็นเองก็อย่างแบบนี้แหละ อันเวลาเขายิงกันอยู่ป้ายรถเมล์ฮะ อย่างเอามือกลางวัน กลางวันแสกๆ มือซ้ายส่องไฟฉาย มือขวายิงนี่ฮะ มือซ้ายส่องไฟฉาย แล้วมือขวายิงปึ้งๆ นี่ แล้วก็แล่นหนี เวลาขึ้นโรงขึ้นศาลนี่ก็ ที่สิหลุดได้ เขาถามทนายเนี่ย เขาถามพลความเสร็จแล้ว เขาถามพยานแต่ละคนนะ ซักไปเบิดแล้วหั่น แต่ว่าประจักษ์พยานเนี่ย คนที่นั่งป้ายรถเมล์มันสิมีน้ำหนัก เพราะว่าศาลที่เชื่อที่ประจักษ์พยานนี่มีน้ำหนักหลาย ไม่ได้เขาถามพลความซักพยานออกเสร็จแล้วก็ ทนายเขาต้องซักถามวนอยู่แล้ว จับเท็จอย่างก่อนแล้วก่อนที่มาถามนะ เห็นคนร้ายทำอย่างไรบ้าง ก็มือซ้ายส่องไฟฉาย มือขวายิง แล้วก็วิ่งหนี ทนายซักต่อไปว่าเหตุเกิดกลางวันหรือกลางคืน พยานบอกกลางวัน แล้วทีนี้ทนายซักต่อไปว่า เห็นคนร้ายมีหนวดใส่แว่นดำคล้ายจำเลยใช่ไหม ถามประจักษ์พยานที่นั่งป้ายรถเมล์ ใต้รถเมล์ เขาบอกว่า ใช่ นี่แหละ เห็นว่าสองคำถามนี้มันก็หลุดแล้ว มาตรา 208 209 นี่ฆ่าผู้อื่นฮะ ฆ่าผู้อื่น ฆ่าผู้อื่นนี่มันโทษมันจำคุก โอ้ มันสูงสุดมันประหารพุ้นเด้ 20 15 10 ปี 25 ปี มันสามสเต็ปเด้ สามสเต็ปนี่ถือว่าถึงประหาร แต่ว่าถ้าคนที่รับสารภาพมันก็ยังลดได้ตามส่วน ลดได้กึ่งหนึ่ง แบบประมาณนี้ แต่ถ้าจำนนต่อหลักฐานก็อาจจะจำคุกตลอดชีวิต แต่ถ้ากฎหมายข้อใดก็อย่า ถ้าว่าประหารสถานเดียวนี่ บ่มีเลยเด้อว่าที่จะบอดชีวิตแม่นหยังก็ประหารสถานเดียว มันสิมีหลายหลายอย่างที่ว่าโทษหนักๆ แบบนี้แหละนี่ เห็นบ่ สองคำถามอะ ขณะอันทนายหาบอกเห็นคนร้ายทำไงบ้าง กับมือซ้ายส่องไฟฉาย มือขวายิง แล้วก็วิ่งหนี ทนายซักว่าเหตุเกิดกลางวันหรือกลางคืน พยานบอกว่ากลางวัน กลางวันผู้ใดสิไปส่องไฟฉายแล้วยิง พยานนี่ฮะ ขี้ตั๋วได้นี่ฮะ จะเป็นนั่นนี่ฮะ ศาลสิเชื่อบ่ซะเหตุการณ์เป็น แล้ววันนี้ทนายซักเราว่า เห็นคนร้ายมีหนวดใส่แว่นดำคล้ายจำเลยใช่ไหม พยานอยู่ในนั่งป้ายรถเมล์บอกว่าใช่ คำว่าคนร้ายนี่คือผู้ที่ก่อเหตุ ใส่แว่นดำคล้ายจำเลยใช่ไหม คำว่าคล้ายตัวนี้แหละเห็นบ่ พยานบางคนมันบ่รู้กฎหมาย บ่รู้อีโหน่อีเหน่ มันเนี่ยก็ตอบตามทนายว่าแล้วใช่ คำว่าใช่ คำว่าคล้ายตรงนี้เห็นไหม มันกฎหมายที่แค่พยางค์เดียวแค่นั้นนะ ความหมายนะ คำว่าคล้าย คนร้ายคือผู้ที่ก่อเหตุ มีหนวดใส่แว่นดำคล้ายจำเลยใช่ไหม พยานที่ป้ายรถเมล์ประจักษ์พยานบอกว่าใช่ แสดงว่าที่จับมายืนอยู่ต่อหน้าศาลนี่ไม่ใช่คนร้ายแล้ว คนร้ายคือผู้ที่ก่อเหตุ แต่คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าศาลนี่คือจำเลย เข้าใจไหม นี่ภาษาศัพท์ต่างๆ นี่ฮะ ก็ควรสิฮู้ไว้เด้ บางคนนี่บ่รู้เลยได้ เวลาขึ้นโรงขึ้นศาลนะ มันต้องฮู้นี่ พลิกกันแค่นิดเดียวว่ากฎหมายนี่ โอ้ย เพราะฉะนั้น การที่สิเข้าหาหมอความนี่ หนึ่งล่ะ มีความจริงใจ เขาเป็นปากเป็นเสียงแทนเรา อันไหนจริงก็ว่าจริง อันไหนไม่จริงก็ว่าไม่จริง ไปขี้ตั๋วเขานะ คดีแพ้หยังแล้วนี่ ต้องโทษตนเอง ไปโทษทนายบ่ได้ มันสิเป็นแนวนั้นได๋ แต่หลายๆ คนเนี่ยหยิ่งผยองนู่นนี่ บ่จักนั่นแล้ว โอ้ย เห็นต้องถ่อมตัวเข้าหาทนาย เขาเก่งพวกนี้ฮะ นี่ขนาดเล็กๆ น้อยๆ ขนาดบ่ได้เนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างให้เจ้าฟังนะ เรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นต้องมีความจริงใจกับทนาย ถ้ามีเรื่องมีราวมีหยังนะ ถ่อมตัว มีความจริงใจ เพราะเขาเป็นปากเป็นเสียงแทนเฮา สามารถแก้ต่างได้ คนนี้มีประสบการณ์ เขาแฮ่งเก่ง คนนี้หั่น เขาวาทศิลป์เขาสุดยอดเด้อ ทนายนี่ ภาษาไทยเจ้าสิธรรมดา พลิกได้เลยทุกอย่างฮะ มันบ่แม่นทนายโจร แต่ว่าทนายก็คือเขาก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกความมันแหละ ว่าง่ายๆ บางคนมันผัดหยิ่งผยองหั้นนะ มันอยู่ที่เรามีความจริงใจกับเขาแล้วหั่น ทนายบ่ต้องใช้เงินดีๆ เขาซอย เพราะเขาซอยสังคมอยู่แล้ว เพราะว่าคนเฮานี่โอกาสพลาดพลั้งมันได้ มันมีได้ แต่ว่าการกลับตัวกลับใจ เป็นคนดีพลเมืองดีนี่ครับ ของสังคมประเทศชาตินี่ มีโอกาสเขาก็ซอย เขาก็ซอย บ่ว่า ถ้าว่ามันอันนั้นอีหลี เขาก็จั่งอันนั้น ว่าไปตามหั่น เนี่ยคือหลักการเข้าหาทนายต้องมีความจริงใจ นี่ก็คือหมอความอันนี้ฮะ หมอความเนี่ยเฮ็ดหยัง คนที่เกิดเฮ็ดหยังผิดพลาดขึ้นมาแล้ว โอ้ย อยากให้มันกลับคืนไปใหม่เด้ เหตุการณ์มันขึ้นมา มันสิคิดแนวนั้นเด้คน <laughs> แต่จริงๆ ตอนนี้โอกาสแล้ว เขาก็สามารถซอยเฮาได้หั้นล่ะ ว่าง่ายๆ ทนาย ถ้าเกิดว่ามีเรื่องมีราว นี่แหละ ต้องเว้าความจริง ว่าง่ายๆ ไป หมอนี่นะ เวลาไปรักษาอาการป่วยนี่ บ่ต้องไปเว้าความจริงให้หมอฟังซื่อๆ อยู่ เขาก็ยังฮู้จักแล้วว่าเจ้าเป็นหยังมา เพราะเขามีเครื่องมือตรวจ เจ้าบ่ต้องไปแสนรู้ใส่เขาดอก หมอเขาเก่ง เขาเรียนมา แต่หมอความมันบ่แม่นได๋ หมอความนี่ต้องเว้าความจริงให้เขาฟังได้ ผิดถูกแนวใดก็อย่า เขาสิเปรียบเทียบในข้อกฎหมาย แล้วเขาก็สิแก้ต่างให้ ว่าง่ายๆ ผิดนี่มันก็สามารถที่เป็นถูกได้ นี่แหละคือกฎหมาย เข้าใจบ่ มันหลายๆ มาตราที่อันนี้นะไง เพราะฉะนั้น หลายๆ คนนี่เขาผัด โอ้ คือว่าแล้ว คือเขา ถ้าเขาบ่อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาทนายเป็นปากเป็นเสียงแทนตนเองได้ บ่ให้เกียรติทนายนี่ก็ หลายๆ คนเนาะ ก็คือเห็นนั่นแหละ <laughs> เตรียมโลด <laughs> ไปพุ้นแล้ว ไปซอยงานราชทัณฑ์พุ้นแล้ว <laughs> เมื่อก่อนมัน 145 แห่งบ่ ในประเทศไทย คุกเปิดมันมีอยู่ 40 กว่าแห่ง บ่มีกำแพง เดี๋ยวนี้มันเท่าใด มัน 150 กว่าแล้ว คนสร้างคนเพิ่มขึ้นมา เรื่องนี้ มันไผมาเนี่ย นั่น เท่านี้ผู้ใดมาเนี่ย เบิ่งกันนะ